ทักทายสิทักทาย สวัสดีทุกคนนะครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
โอ้โหมาซะหล่อเลยครับ วันนี้เรากลับมา
อะไรครับ
<laughs> ครับเรากลับมาในเกม Costume Quest นะครับโอ้นี่เดี๋ยวผมจะโชว์
กลับมานี่ยังไม่ได้นี่เพิ่งเล่นเองนะจะกลับมาแล้วเหรอ
เฮ้ยเรากลับมาในการเล่นเกมเหมือนเดิมไงหลังจากไปทำอะไรไร้สาระมา2คลิปนะฮะ
เออ อันนี้ก็ยังอยู่ในช่วง Halloween อยู่นะฮะ
ครับผมทุยเอ๊ะทำไมเราไม่เล่นเกมนี้ในช่วง Halloween วะ
นั่นน่ะดิ
เดี๋ยวไว้ Halloween ปีหน้าไหม เอาแค่นี้ก่อน
เออ
ตอนนี้เราต้องเลือกตัวละครนะครับ
ชี้นิ้วนะว่าจะส่งใครไปตายคนแรก
เอา จะส่งผู้หญิงหรือผู้ชายไปครับ
ส่งผู้ชายไปก่อนครับ
เอาผู้ชายไป
เมนเฟิร์น
เอาผู้ชายนะฮะ เราชอบผู้ชายนะครับ
อะไรอ่ะ เรนวย
เรนวย ชื่อเรนวยเหรอ
หัวค่อน
ชื่อเรนอนหัวอะไรฮะ
หัวคิว
<laughs> อ๋อเนื้อเรื่องมันคือ
ดู ชุดแม่งมัน
เฮ้ยชุดมันน่ารักนะเว้ย
กระป๋อง
เดี๋ยวมึงคอยดูมันจะเท่มากเลย ครับเนื้อเรื่องมันจะมีอยู่ว่า วันนี้เป็นวัน Halloween นะฮะ เราต้องไปส่งดอกไม้นะฮะ
ครับ แล้วก็ไปส่งกล่องของขวัญนะครับทุย
ไม่ใช่ละ เราจะไป trick or treat นะฮะ ครับ ตอนนี้เราจะไป
กลับมาแบบ
trick or treat ชาวบ้านชาวช่องกันนะครับ
มากันน้องสาวนะฮะ
มาครับน้องสาวนะครับ ดูวิธีการเดินของมันน่ารักมากนะฮะ
รีบๆเดินเดี๋ยวไอ้กระป๋องนะฮะ
เดี๋ยวขออธิบายก่อนนะครับ เราจะไป trick or treat เสร็จปุ๊บ ในเรื่องนี้ จะเป็นยังไงเราก็ไปดูด้วยกันเลยนะครับ
แต่เมื่อกี้เห็นชื่อผู้หญิงมันชื่อเวนนะ เนี่ยอีเวนนะ
อีเวน
อีเวนนะฮะ
ครับ อีเวนกับเรนวยนะฮะ
ก๊อกก๊อก เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
แม่งมาดำซะขนาดนี้
ไม่มีแบบ
เฮ้ย เมื่อกี้ผมลองเล่นดูนะครับ
อะไรมันไม่มีของให้เหรอ
มันสุ่มเว้ยมันสุ่มตัวนี้นะเพราะว่าเมื่อกี้ที่ผมเล่นมันออกมาเป็นตัวผู้หญิง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นนี่มันจะใช้สุ่มนะ
อ๋อ อดแดกเลย
เฮ้ยได้มาแล้ว100 candy นะไม่เห็นเหรอนะ
105อะไรว่างเปล่าเลยนะ
นี่100 candy เนี่ยมุมเนี่ยโอ้
อ้าวเหรอ โอ้งั้นเอาไปเลย
เอาจะรีบไปไหนไอ้
เดี๋ยว
กดแยกกูทำไมจะตีเลยครับตอนนี้เราใช้2คีย์บอร์ดในการเล่นนะฮะ
อะไร
ครับ
ไปไหนไปไหนหาไปหา
เดี๋ยวจะไปเอาตรงนี้เมื่อกี้กูเล่นแล้วกูเจอ
โอ้
เดี๋ยว
มันต้องข้ามฝั่ง
ไม่รู้ฮะเอ้ยช่างมันเดี๋ยวค่อยมาเอาละเอ้ยไม่ได้ต้องเอาก่อน มันอยู่แถวนี้อ่ะ
มันจะข้ามไปยังไงอ่ะ
ไม่ต้องข้ามนี่ไงเจอแล้วเอา
อ๋อ
ได้102แล้วฮะเพราะตอนนี้เราใช้คีย์บอร์ด2อันในการเล่นมึงแกหยุดกูทำไม อ๋อเดี๋ยว
สนุกกูละ
ตอนนี้เราใช้คีย์บอร์ด2อันในการเล่นนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ เป็นการต่อสู้แบบ turn based นะฮะแล้วเราจะบังคับกันคนละตัว
อ๋อ ต้องเอาเบสมา turn ไว้ใช่ไหมครับ
ครับ turn ไว้บนหัวมึงละครับถุย
<laughs>
แล้วตอนนี้ไอตัวไออีเวนเนี่ยมันบอกว่า มันจะลอง
ครับ
trick or treat บ้านนี้ดูนะฮะ บอกว่าจะเอาลูกอมให้ได้มากกว่ามึงอีกไอเรนวย พอละก๊อก
พอละ
trick or treat
เฮ้ อ้าวกอบบิน
เฮ้ยเหมือนกบเลยนะ เรามาดูว่ากอบบินตัวนี้มันจะทำอะไรเรา
อีขนม
เอาขนมมา
อีหนมอะหนมอะ
น่ารักจุง
เฮ้อ ชิบหายแล้ว
โอ้
ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เอาเชียร์แล้วโดนจับ
อย่าตามกู
น้องโดนจับแล้ว
โอ้
เอาวิ่งหนีแล้วตามน้องไปครับ
ยืนนิ่งยืนนิ่งบื้อเลยครับ
อ๋อมันบอกอ๋อฉันรู้สึกดีมากเลย
เดี๋ยวเข้าไปขโมยของ
I'm just guess นะครับ
ไปแล
ฉันรู้สึกดีมากตามน้องไปตามน้องไป
้วไปตามน้องอู
เฮ้ยอุ่นกระป๋อง
้เป็น นี่มันเป็นการ
อย่างกระทานฟอร์เมอร์นะฮะ นะครับ
<laughs> เป็นคิวบูที่สุดแสนจะอลังการนะฮะ เกิดอะไรขึ้นนะครับมันไม่มี
มันโดนไล่แม่เข้านะครับ
มันบอกว่ามันมีลูกอม
สั่งอะไรของมันไม่รู้นะฮะ
ช่างมันฮะมันบอกว่า
มันมีเด็กมาด้วยครับ
มันจะประมาณว่ามันจะเอาลูกอมมาแล้วทำให้มันเข้าไปในประตูนี้
เขย่าเด็กอย่างกับ
<laughs> คิดว่าเด็กเป็น
โคลามาร์หรือไงวะ
ปาปริก้าอะไรยังไง โอ้
อ๋อมันให้โยนเด็กเข้าไปอะ
มันให้โยนเด็กเข้าไปเลย มึงบ้าไปป่ะ
โหดร้ายว่ะ
โหดร้ายอ่ะ
โยนเด็ก
โอ้
ไป
เกมนี้18บวกแล้วเนี่ย มีความรุนแรง
อีเวนไปแล้วครับอีเวน เลนวย
แม่มาแล้วโอ้โหเลนวยโกรธบอกว่ามาโยนน้องกูอย่างนี้ได้ไง
เลนวย ท้าชนครับ มาไฟกันนี่หว่าครับ
ครับความมหัศจรรย์กำลังจะบังเกิดแล้วเดี๋ยวดูฉากคิวบูของมันนะฮะ
นี่ครับ กับบิน
ทำไมหน้าแม่งเหมือนควายยังเลยวะ
เลนอยยังไงครับโอ้ คือ Halloween นะครับ โอ้ ก็ชิดแบ็คเวไอฟอร์ม
จะแสดงให้ดูว่า
แปลงร่าง
เสาร์อาทิตย์มันเป็นไงอ้าวแปลงร่า
ดวงจันทร์และจันทรา
ง <laughs> โอ้ยมันเท่เห็นไหมบอกแล้วโอ้โห
ทันฟอร์เมอร์ครับ
ฮันฟอร์โมโอ้มันก็เท่เหมือนกันดูสิ
ตัวอะไรเนี่ย
เนี่ยครับ
เอาไงก่อนครับ
เอ้ยมันจะสอนเราเว้ยบอกว่า ถ้าจะยิงนี่ให้กดตัว E Q อูได้ท่าไม่ตายทีเดียวร้อยโอ้ร้อย
ตูม 28มันฟันแล้ว
อ้ ยกดไม่ทันโอ้โห ช่วยกูกดด้วยนะ
กูก็ตกใจเหมือนกันแหละ
เอ้ยตอนนี้นี่
สเปซดิ
เรา
พันเชอร์ลันเชอร์นะฮะ
มีตัวเดียวให้บังคับนะฮะเอากดชิป
กดชิปโอ้ยนี่หาชิปไม่เจออีก
เออชิบหายไง
นะครับ
เมื่อกี้ชิบหายฮะ
ปล่อยพลังพิเศษหรือเปล่า
เฮ้ยมี
missile
missile barrier
ยีดดุม
ยังเท่ยังเท่ยังเท
เอาไปกิน่ ตบเละ
แลมเป็ดเลยเรียบร้อย victory
นะครับ เซติเอ้ยอะไรนะ ฝ่ายไหนชนะแล้วนะนี่ เราเป็นฝ่ายดีเซปติคอนนะครับ
เซปติคอนออโต้บอทฮะเราเป็นออโต้บอทเซปติคอนตัวไม่ดีโอ้
เฮ้ยดีเซปติคอนมันตัวดีไม่ใช่เหรอ
ออโต้บอท
หรอ มึงทำกูงงนะ
<laughs> ต้องไปดูภาค3ใหม่ไปภาค4นี้มาปีหน้านะเออไปดูด้วยกันไหม
ขี้เกียจละ
ให้มึงเลี้ยงนะฮะ
สบายใจแล้วครับ
อันนั้นก่อนนั้น
กินป๊อปคอร์นนี่โฆษณาหมดไปครึ่งกล่องฮะ
โฆษ
หนังยังไม่เริ่มเลย
ณาครึ่งชั่วโมงอะมึงคิดดูดิป๊อปคอร์นอันเล็กนิดเดียว
ให้กูกินให้กูดูโฆษณาดีกว่าอีก
เออใช่
มาเจอกับแม่มดต่อนะฮะ
อะไรเนี่ยอ่านไม่ทันพูดไปด้วยอ่านไปด้วย อ้าว
อะไรอ่ะ
อ้าวอ้าวอ้าว
แปลงร่างเหรอ
แปลงร่างหาอะไรล่ะ
เอาแม่งหายตัว
อ้าวเสื้อกู
อ้าวเกาะหาย
โอ้โหเป็น
อ้าว
ประชาชนคนธรรมดาไปแล้วฮะ นี่นั่นนะ
ดังนั้น
ชนได้แน่จริงชนกูไม่ตายโอ้โห
ทรานส์ฟอร์เมอร์หายเลยทีนี้โดนขโมยชุดไปแล้ว
โอ้มันจบลงแล้ววัน
เศร้าเลย
Halloween night ของฉัน
เศร้าเบย
หวังว่าเสียงจะไม่เข้าใหม่
นะครับ
นะฮะ
แม่มันกลัวแม่จะด่านะฮะว่าชุดหายนะฮะ
น่าสงสารนะ
นี่แมวนี่เอ้ยแมวตาเขียว
นี่ไงไอแม่มดคนเมื่อกี้หรือเปล่า
เป็นเขากูรู้นี่กูจับเตะหัวไปแล้ว
เมียว
มงเมียว
น่ารักจะตายน่ารักเนาะเกมนี้นี่น่ารักเหมาะสำหรับคนนะ
ดูตูดแดงตูดแมวแดง
<laughs> แดงอะไรดำขนาดนั้น
คิตตี้โอ้โหไม่คิตตี้ไม่ใช่ยังไงไหมตูดแมวแดงปัดเลยเนี่ย
<laughs> แม่งน่าเกลียดอ่ะเกมนี้18บวกจริงด้วย
อ๋อให้ทำชุด
อ๋อนี่ไง มันจะให้เราประดิษฐ์ชุดนะฮะ
เย็ด
โอ้โหแพทเทิร์นน้อง
ชุด robot เป็นจังสั้นนี่เองนะ
มันบอกว่ามันต้องไปหาวัตถุดิบมาทำ
อ้าวแมวหาย
ชุดใหม่นะครับ เพื่อที่จะเข้าไปช่วยน้องสาว
น้องสาว
ของตัวเอง
นั่นแล้วนะ
เอาละครับเราจะไปกดคิวนะครับเพื่อดูโอ้โห quest เยอะมาก
อะไรนะ
quest เยอะชิบหายเลย อันนี้คืออะไรครับ
หาของใช่ไหม
Go after Wayne ตามหาเวนแล้วก็ find out more creepy
มามันอันแรกบอกว่าให้ตามหาหลังเวนนะฮะ after แปลว่าหลังนะฮะ
After แปลว่าหลังจากครับเขาบอกว่า
ครับ ก็
ไปหลังจากเวน
ไปหลังเวนนะฮะ
ไปหลังเวนไปหลังเวนแปลว่าอะไรวะ
<laughs> ครับ
ไม่สนใจโอ้เราต้องเฮ้ยอะไรครับเฮ้ยเรา
เฮ้ยตัว ไปยังไงกด
โอ้ยเราทุบได้ทุบ
อุ้ยอ๋อตบได้ ทุบ
หมูทำลายข้าวของ
ทำอะไรเข้าของ
เฮ้ยกูถนัด
ชอบ เฮ้ยดึงกูเดินเข้ากูจะเดินเข้ากูจะไปอย่างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะแก้กูทำไมเนี่ย
เฮ้ยเข้าไปเฮ้ยตรงนี้อ้าว
เฮ้ย อ่ะกูกดผิดเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาเก็บของตรงนี้ก่อนเออทุบ
เออทุบ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงสามัคคีกูหน่อยได้ไหมโอ้มึงไม่ค่อยสามัคคีกูเลย
นี่ทุบเลย ทุบ เด็กโอ้โหแม่งถุงไม่ขาดด้วย
เออเป็นไงมันเป็นถุงแบบ limited edition ไง
ทุบ เด็กไม่ดีทำลายข้าวของนะ
เด็กไม่ดีเด็กไม่ดีเด็กไม่ดี
<laughs> ถังขยะยังไม่เว้น
เออเอาไงเอาไงจะไฟเหรอจะไฟเหรอ
เฮ้ยกล่องอะไรวะ
ไม่มีครับ
นี่ไง
อ๋อ เฮ้ยมึงอย่าเดินไปคนละทางกับกูดิเออ
มันเปิดยังไงอะ
นี่กดตัว space bar
กล่อง
space bar
อะไรวะ อะไรไม่รู้
ได้
จะเดิน
อะไรมาฮะ ช่างมันครับ
ทุบอุ๊บอุ๊บไม่ก็มีแล้วเจออีกแล้วเจออีกแล้ว
มันเป็น
ตี
ต้องเป็นส่วนประกอบ
แหม
อ๋อเป็นส่วนประกอบของชุดครับเดี๋ยวพอสร้างชุดได้เราก็จะไปไฟต่อ
อ๋อ ถ้าใครช่างเอาลงศพมาวางไว้
มาไม่เห็นลงศพไม่หลั่งน้ำปลานะฮะ
หนังน้ำตาครับน้ำตาครับเอาสักเค็มเลย
<laughs>
ทุบเลยทุบอุ๊บ
เอ
ไม่ดีทำอะไรข้าวของครับ
อ นานๆทีเราจะมาเล่นอะไรแบบนี้นะครับ
ปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนอย่างนี้
สมองเสมอของเรานี่เริ่มไม่ไหวแล้วนะตอนนี้แล้วอ่ะตกลงกันใหม่นะมึงกดตัว
เฮ้ย
E นะเดี๋ยวกูจะกดเดินอ่ะมึงตีอ่ะตีตีไปอ่ะมึงมีหน้าที่ตีตีไป
ตีไป
อ่ะ
ตีเอาไว้กดตีไง
เดี๋ยวดิ มึงให้กูเดินก่อนดิเอ้ยได้รองเท้า
<laughs> เฮ้ยรองเท้าสเก็ต
รองเท้าสเก็ต ครับรองเท้าสเก็ตนี่แสดงว่าต้องวาดรูปเป็น
ครับสเก็ตรูปครับถุย
อ้าว
เฮ้ย
โอ้
เย็ด
โอ้ โอ้
โอ้โห โคตรไวอ่ะ
โอ้โอ้
ไอ้กอบบินมาอีกแล้ว
เฮ้ยกบินโอ้ยมึงทำอะไรเนี่ย มึงทำอะไร
หาเรื่องตายซะละ
แล้วเอาโง่อีกเอา
ควายเอ้ย
สมหน้าแม่ มาสู้กับกูมาเร็ว
น้องกูอยู่ไหน
เป็นจาพนมเหรออ้าวหายไปไหนแล้วอ่ะ
ไป ไม่รู้เลย
โอ้ quest complete
อ๋อ
เดี๋ยวดู quest
ไปบ้าน
Trick or treat 20 หลัง
อ๋อ ไปหลอก ผมไปขออีก18หลังนะฮะ
โอ้ยไป trick or treat อีก20หลังอีก 18 หลังนะครับอุ้ยตำรวจโอ้โห
18 หลังเฮ้ย ตำรวจ
<laughs> ตีตำรวจตีตำรวจ
คุณตำลุง คุณตำลุง
โอ้ตำลุง
คุณตำลุง อะไรวะ
ช่างมันโอ้มันกดขนาดนี้กูก็อ่านไม่ทันหรอก
ไม่รู้ โอ้โห เลย
ได้บ้านหลังนี้ครับบ้านหลังนี้
ตบก่อน
เอ้ยตบ
ไป
trick or treat
ตบ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งกดตบครับ นี่บ้านนี้เราไปแล้ว
มาแล้วไอ้บ้านกอบบินไง
อ๋อ
เอ้ยอะไร ตีท่อน้ำ
แม่งอันตรพานที่หายเลย
โหดมากเลย โอ้ แหวน
เดี๋ยวเอ้ยตีกันเดี๋ยวแป๊บนึงช่างมันฮะ
เด็กแว้น เราไป trick or treat บ้านอื่นต่อนะฮะ
เฮ้ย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 
มันต้องไปอีกฝั่งนึง
เฮ้ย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 
อีกฝั่งนึงแน่ๆเลยอ่ะ
นี่ไง
หามันก่อน
ไอ้นี่ไอ้โอ้ตีมันทำไมเราโอ้ อ้าวกู เฮ้ยไอ้นี่มันเป็นเพื่อนเรากูจำชื่อมันได้
แน่ๆเลย
ใช่ไอชุดอัศวินฮะ
ยุงเยอะทั้งตบทั้งเกา
โอ้นี่เก่ามากนะครับ อะไรครับอะไรนี่มึงกด spacebar กูไม่อ่านแม่งแล้วอ่ะตามใจมึงอ่ะกูตามใจ
อ้าวพอด
ไม่
เอาไปแล้วอ้าว
เอา
เห็นนี่จะช่วย
แป๊บเกิดอะไรขึ้น
อะไรวะ
อ้าว
อ๋อ
เดี๋ยว
ข้ามฝั่งมันให้ข้ามฝั่งได้ วิ่งไป
อ้าวพอด อ๋อ
บ๊ายบาย
อ๋อเราสามารถวิ่งไปได้แล้วไม่เอาอย่าจับกูดีเอาใหม่อ๋อเข้าใจแล้วคือให้มันเขาให้เราวิ่งไปโดยที่มันจับไม่ได้ เคยดูไหมเดี๋ยวเราจะ
ไปแล้วสเก็ตไป
เราจะเล่นแอร์เกียร์ให้ดูอ๋อ
ไปสู่เส้นทางแห่งซ้ายเส้นทางแห่งปีกนะฮะ
อ๋อ
อ้าวโดนจับได้เฉยเลย
อะไรเนี่ยเดี๋ยว
มัมมี่นะ
เดี๋ยวครับคราวนี้เดี๋ยวกูใช้เดียวก่อนไม่งั้นเดี๋ยวตาย
ไปแล้ว ออนแอร์เกียร์
เอ้ยแอร์เกียร์โอ้
มันมีสเก็ตบอร์ดอ่ะ
จังมันโอ้เรามีแอร์เกียร์สักอย่าง
เรามี แอร์กีนะฮะแอร์กี
โอ้
เฮ้ยมันตามมาแล้วหนียังไงวะหนีวะ
จะเก่งไปละแล้วจะให้กูทำยังไงต่อเนี่ย ฮะกูต้องวิ่งอย่างนี้ทั้งคืนหรือเปล่า โอ้
ความหวังอันไกลโพ้น
โห slow motion
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงจะ slow ทำไม นี่
นั่นไงกูว่าแล้ว สมน้ำหน้าแม่ง
กูเห็นแม่งค้างตั้งนานแม่งโดดมานิดเดียว
โดน
อ้าวกดตำลุงทำไงครับ
คุณตำรวจนี่ทำมาจากขนมปังช็อกโกแลตหรือเปล่า ดำขนาดนี้
อย่างก็โอ่ง
โอ่ง
ไปแล้วไปแล้ว
อ๋อน่าสงสารน่ะ
ลากรถไปแล้ว มันตามเราเราไม่ต้องสงสารมันครับ
อ๋อไอพวกนี้ตอนแรกผมเข้ามาเล่น
มันจะรังแกเรา
มันบอกว่ามันจะไม่ให้ เด็กคนไหน trick or treat แถวบ้านนี้ก่อนเลย มันเป็นคนไม่ดี
เรามีพวกแล้ว
โอ้นี่ไง นี่กู
ไอ้มืดไอ้มืด
นี่กูให้มึงเป็นไอ้มืดเลย เดี๋ยวถ้าต่อสู้เมื่อไหร่ปุ๊บนะ เป็นไอ้มืดเลยเอาแล้วมึงเอาชุดไอ้มืดมาทำไมอ่ะ
อ้าว
เฮ้ยไม่เอากูจะเป็น Transformer ไม่เอาจะเป็น Transformer เดี๋ยว
กดหนึ่งกดหนึ่งกดหนึ่ง
กดหนึ่ง ได้เป็น Transformer ละ แง ไป
แล้วมันแยกตัวเดินไม่ได้วะ
ไม่ได้
ไปแล้ว
เดี๋ยวหยุดหยุดจะเข้าบ้านหลังนี้ครับ
เอาแล้วครับ
Trick or treat
จะเดินจะเดินจะเดินเดิน
โอ้ เฮ้ยเนี่ยเล่นครั้งแรกอ่ะ มันเป็นไอตัวนี้ออกมาเว้ย
โอ้ได้เลยโอ้เพียบเลยฟันผูกกันให้ทนหน้าเลยนะฮะ เฮ้ย พวกนั้นไงตีไปตีมันไปตีมัน
แม่งปิดบ้านหนีกูเลยดูดิ
ไปตีมัน
บ้านหนี
ไปตีมันไปตีมัน
กูให้มึงเดินอ่ะ
เป็นต่อ เอออ่ะเดินไงวะ
เออ
เฮ้ย
ตีตีรถตีรถตีรถ
ทำอะไรทำอะไรนี่แน่ fucking fuck นี่ ต่อยบ้าต่อยเพื่อนกูไม่ลาว
จ้างมัน
ต่อยกับเพื่อนกูไม่ลาว
อย่าฮะอย่าลอง
เฮ้ย รถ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 
ไอ้เหี้ยมันเดินกันสองคนนี่แม่งลำบากนะเว้ย เอาหลังนี้เอาหลังนี้หลังนี้
อ่อนเอ้ย
ไม่ต้องตีแล้วไอ้ ลูกอมปกติธรรมดา trick or treat
เอาปะเต
โอ้แม่งไม่เอาไม่ออกอะไรมาให้ตีสักทีนะฮะ
เอาได้อีกแล้วครับฟันผูกกันอีกสองรอบ
กี่หลังนะเนี่ยแป๊บ อ้าว
สี่แล้ว
อ้าวไม่เห็นมี quest ละอ๋อสี่หลังเฮ้ย
จะเปลี่ยนทำไมเนี่ย
กดผิด
กดตี
อันธพาลใช่ไหมเลยนี่กูเล่นเกมกับอันธพาลหรือเปล่า
อ่อนอ่อนอ่อน
เอ้ยเลยเลย หลังนี้อ่ะแม่งต้องเป็นกอบบิน
เอสปะเก้ไม่ใช่ครับ
แม่งมาเป็น
เป็น
ผู้ใหญ่บ้านเลย
วูดดี้วูดดี้
วูดดี้
วูดดี้ดันเก่แล้ว
วูดดี้เกิดมาคุยหรือเปล่า
ไม่ใช่แล้วนั่นเป็นวูดดี้เกิดมาลุยนะ
เลยเป็นวูดดี้โรมิโอ
คนละวูดดี้นะ เฮีย
แก
นี่เรามีโอนี่
คำหยาบดิ
ตบตบตบเด็กตบเด็ก
ตบเด็ก
ตบเด็กเตะมาท้าผู้หญิงต่อยนะ
ตบเด็กผู้หญิงด้วยประเด็น
หมุน
ไอ้ดำนี่มันชื่ออะไรแป๊บหนึ่ง
อะไรอ่ะ
ไอ้มึงชื่ออะไรวะมึงชื่ออะไรวะ
ไอ้เกียร์อะไร
ได้ของได้ของอย่าไปตีมันดิ
อะไรอ่ะ quest ใหม่ก็หางานให้กูทำ
อ๋อให้ไป สะสมอะไรสักอย่างนะครับ ช่างแม่งฮะ
ไปตีหูฟักทองฟักทอง
เดี๋ยวแป๊บนึง เราเอา quest หลักให้เสร็จก่อนดีกว่า
ฟักทองฟักทอง ตีเลยไม่
ตีตีเลยตีเลยก็
ตีเลยตีเลย
ตีเลยก็ตีไม่โดนดิ
ตีเลยตีเลย เข้าไปในสวนเข้าไปในสวน
อุ้ยชุดแม่งเท่อะอยากได้ชุดนี้อ่ะ ทำไงดีครับ
ไอ้
โอ้โห
ทำ quest ให้มันอีกแล้วนะ
quest แม่งเยอะมากแป๊บนึงเราจะเลื่อนมาดู quest ยังไงอ๋อนี่เมาส์อย่าแกล้งกู
ลำบากไว้ป่ะ
นี่ something นี่โทรทำเหี้ยอะไรเนี่ยแป๊บนึง
เยอะว่ะ เดี๋ยวนะเยอะเหลือเกิน
เรา
เยอะไปไหน
เราจะไม่ทำ side quest ดีกว่า โอเคนะโอเคนะ
ตามหาน้อง
เออ ตามหาน้องนะ เดี๋ยว side quest เดี๋ยวไปเล่นข้างนอกเอาเอง ไม่ต้องห่วงครับ
Everybody was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening. But they fought with expert timing. There were funky.